ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Charger หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คือจุดที่ทำให้คนทั้งวงการต้องหันมามอง เส้นสายโดยรวมถอดแบบมาจาก Charger ปีคลาสสิกกระจังหน้าทรงกว้างแบบดั้งเดิม ไฟหน้าทรงกลมคู่ที่เป็นเอกลักษณ์ ถูกนำกลับมาตีความใหม่ด้วยเทคโนโลยี แอล อี ดี และไฟส่องสว่างอัจฉริยะทำให้ได้อารมณ์วินเทจแต่ดูทันสมัยในเวลาเดียวกัน ฝากระโปรงหน้ายาวและดุดันมีช่องดักอากาศที่สื่อถึงพลังดิบแบบ muscle car ยุคทองเส้นตัวถังด้านข้างยังคงความโค้งมนและบึกบึน ซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับล้ออัลลอยดีไซน์คลาสสิกผสมความโมเดิร์น ด้านท้ายรถโดดเด่นด้วยไฟท้ายแนวยาวที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่มต้นแบบในอดีต แต่เพิ่มลูกเล่นแสงไฟแบบไดนามิกที่เปลี่ยนรูปแบบได้ตามโหมดการขับขี่ ภายในห้องโดยสารคือการเดินทางข้ามเวลาอย่างแท้จริง เบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง มีลวดลายเย็บที่สะท้อนสไตล์ยุค หกสิบ แต่รองรับสรีระตามหลักสรีรศาสตร์ยุคใหม่ แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้คล้ายกับ Charger รุ่นคลาสสิกมีเส้นสายเรียบง่ายแต่แฝงความดุดัน มาตรวัดทรงกลมถูกจำลองรูปลักษณ์แบบอนาล็อก แต่ภายในคือจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ปรับการแสดงผลได้ตามสไตล์ผู้ขับ พวงมาลัยสามก้านทรงคลาสสิกผสานปุ่มควบคุมระบบต่างๆ อย่างแนบเนียนระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถูกซ่อนไว้อย่างกลมกลืน ไม่ทำลายอารมณ์วินเทจแต่ให้ความสะดวกสบายระดับรถยุคใหม่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางอัจฉริยะและระบบเสียงพรีเมียมที่ให้พลังเสียงหนักแน่นเหมาะกับรถสายกล้ามเนื้ออย่างแท้จริง หัวใจสำคัญของ สองพันยี่สิบหก Charger หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คือสมรรถนะที่ยกระดับตำนานให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งดอทเลือกนำขุมพลังยุคใหม่มาผสานกับคาแรคเตอร์ดิบๆแบบอเมริกันแท้เครื่องยนต์ได้รับการปรับจูนให้ให้แรงบิดมหาศาลตั้งแต่รอบต่ำ เสียงเครื่องยนต์คำรามหนักแน่นเร้าใจ สะท้อนตัวตนของ Charger อย่างชัดเจนมีการนำเทคโนโลยีไฟฟ้าเข้ามาเสริมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและการตอบสนองทำให้การเร่งแซงเฉียบคมและนุ่มนวลในเวลาเดียวกัน ระบบส่งกำลังถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการขับแบบดุดันในสนาม ระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่ทั้งหมด ให้การทรงตัวที่มั่นคงแต่ยังคงความสนุกและดิบในสไตล์ muscle car ระบบเบรกสมรรถนะสูงช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนเมืองหรือทางยาวความเร็วสูง เทคโนโลยีความปลอดภัยใน สองพันยี่สิบหก Charger หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ก็ถือว่าไม่ธรรมดาถึงจะมาในรูปลักษณ์คลาสสิกแต่ภายในอัดแน่นด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมเสถียรภาพ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชน และระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ทุกอย่างถูกติดตั้งมาอย่างแนบเนียน ไม่ทำลายบรรยากาศคลาสสิกของรถแต่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้น จุดเด่นอีกอย่างที่ทำให้ สองพันยี่สิบหก Charger หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แตกต่างจากรถรุ่นอื่น คืออารมณ์และความรู้สึกในการขับขี่ รถคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นแค่พาหนะ แต่มันคือประสบการณ์ทุกครั้งที่คุณกดคันเร่งเสียงเครื่องยนต์และแรงดึงจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปยุคที่รถยนต์เต็มไปด้วยคาแรคเตอร์และจิตวิญญาณ การควบคุมพวงมาลัยให้ความรู้สึกหนักแน่น ตรงไปตรงมาสร้างความเชื่อมโยงระหว่างคนกับรถอย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่รถสมัยใหม่หลายรุ่นเริ่มขาดหายไป แต่ Charger คันนี้นำมันกลับมาได้อย่างสมบูรณ์ สำหรับแฟนแฟน Dodge และสาย muscle car ในประเทศไทย สองพัน